วันนี้นะคะเคียจะแกงป่าค่ะ แกงป่าไก่ใส่ใบยี่หร่า ก็มีไก่พริกแกงป่า ใบยี่หร่ามะเขือเปราะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลากับผงนัวหรือผงชูรสแค่นั้นแหละค่ะ แกงป่าเราไม่ใส่น้ำมันนะ ตั้งน้ำให้เดือด พริกแกงป่าลงเลย ปรุงรสไปเลย ด้วยน้ำปลากับผงชูรส เผ็ดร้อนแรง หรือใส่ใบยี่หร่าใบยี่หร่าก็ร้อนแรง น้ำแกงเดือดแล้ว แกงป่า <laughs> แกงป่า อกไก่ลงเลย มะเขือเปราะลงไปเลย เดี๋ยวพอเดือดไก่สุกมะเขือก็สุกก็โอเค ก็ใส่ใบยี่หร่าแล้วก็ยกเสิร์ฟได้เลย แกงง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆอ๋อพริกแกงเคียใส่มะแขว่นด้วยนะ เนี่ย กินหน้าหนาวเนี่ย ป้องกันหวัด มะแขว่น กระเทียม พริก เคียใช้พริกสด แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด โขลกรวมกัน เดือดแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะมะเขือขาวเห็นไหม ไม่ดำเลย ก็เอาพอฝานแล้วเราก็แช่ในน้ำเกลือ มะเขือก็จะไม่ดำ ใบยี่หร่าลงไปเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ แกงป่าไก่ใส่ใบยี่หร่า หอมมากเลยเพื่อนๆ มาทานด้วยกันเลยค่ะ